ดัน Soft Power ปังๆ ข้าวไข่เจียวขายดีมาก หลังลิซ่า blackpink โชว์ฝีมือทำเมนูโปรด เรียกว่ายังคงสมกับเป็นผู้นำเทรนด์ไวรัลตลอดเวลาค่ะ สำหรับศิลปินสาวสุดฮอตแห่งยุคอย่างน้องลิซ่า blackpink ที่ล่าสุดเธอได้เพิ่งเข้าร่วมในรายการ Billion Club ของ Spotify ซึ่งเป็นรายการที่เฉลิมฉลองให้กับศิลปิน ที่มียอดสตรีมมิ่งครบพันล้านครั้ง พร้อมให้ศิลปินโชว์ทำอาหาร และทานอาหารด้วยจานรางวัล หนึ่งพัน ล้านสตรีมด้วยเช่นกัน ซึ่งงานนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่น้องลิซ่าได้เผยแพร่ความเป็นไทย ให้คนทั่วโลกได้เห็นอย่างเต็มที่ เพราะเธอได้เลือกโชว์ทักษะการทำอาหารจานโปรด อย่างข้าวไข่เจียวกุ้งสับนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้ยังราดพริกน้ำปลาเป็นท็อปปิ้ง ซึ่งน้องลิซ่าเลือกที่จะทำเมนูอาหารแบบเรียบง่าย แต่แฝงวัฒนธรรมความเป็นไทยได้อย่างแยบยลด้วยพริกน้ำปลา เพื่อเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมให้กับข้าวไข่เจียว แทนที่จะใช้ซีอิ๊วขาวหรือเกลือปรุงรส ซึ่งเป็นสิ่งที่นำเสนอว่าคนไทยมักต้องการความจัดจ้านด้านของรสชาติอยู่ในเมนูอาหารเสมอ และการที่น้องลิซ่าเลือกที่จะใช้พริกน้ำปลาปรุงรส จึงเป็นสิ่งที่สร้างความแปลกใหม่ให้แก่ผู้ชมต่างประเทศ และทำให้เหล่าแฟนๆทั่วโลกหันมาสนใจเมนูอันแสนเรียบง่ายนี้ และกล่าวถึงพริกน้ำปลาไปทั่วโลกโซเชียลค่ะ และไม่เพียงแต่เมนูคาวที่น่าสนใจ เพราะเมนูของหวานปิดท้ายคือไอศครีมกะทิ หรือไอติมกะทิโบราณ อย่างที่คนไทยหลายคนล้วนรู้จักว่าหากินได้ง่ายในบ้านเมืองของเรา น้องลิซ่าจึงให้เหตุผลของการเลือกเมนูของหวานครั้งนี้ว่าชอบกินทุกครั้งที่กลับบ้านคุณตาคุณยาย ยิ่งทำให้ไอศครีมกะทิเป็นจุดสนใจ และชาวเน็ตต่างพาย้อนกลับไปในเหตุการณ์ลูกชิ้นยืนกิน ที่น้องลิซ่าต้องกลับไปรับประทานที่จังหวัดบุรีรัมย์เกือบทุกครั้ง เมื่อมีโอกาส ส่งผลให้ร้านค้าดังกล่าวขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะผู้คนให้ความสนใจ และอยากจะลองทาน หรือลองชิมในสิ่งที่ศิลปินคนโปรดต้องการนำเสนอความชอบในแบบฉบับของตัวเองค่ะ และจากเมนูต่างๆที่น้องลิซ่าได้นำเสนอ ก็กลายเป็นกระแสไวรัลของโลก ทำให้ตอนนี้ทั้งข้าวไข่เจียว และไอศครีมขนมปังกะทิ ได้รับกระแสตอบรับและขายดีมากๆ โดยเฉพาะที่ร้านข้าวไข่เจียวทรงเครื่องที่ตลาดต่างๆ ก็มีลูกค้าทุกเพศทุกวัยมายืนรอต่อคิว เพื่อเลือกซื้อข้าวไข่เจียวจำนวนมากค่ะ และนั่นก็แสดงให้เห็นว่าศิลปินสาวมากความสามารถอย่างน้องลิซ่าเป็นกระบอกเสียง และเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่มีบทบาทสำคัญในการนำเสนอวัฒนธรรมเฉพาะให้คนทั่วโลกได้รู้จักและเผยแพร่ต่อไป เรียกว่าน้องลิซ่าเป็นศิลปินระดับโลกที่ดัน Soft Power ของไทยให้คนทั่วโลกได้รู้จักมากจริงๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ